สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวจีนและชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเซอร์เบียไป 3-2 เซต ในศึก VNL 2022 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีก VNL 2022 สัปดาห์ที่ 1 นัดที่ 2 วันที่ 2 มิถุนายน 2565 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเซอร์เบีย ณ ประเทศตุรกี ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเซอร์เบียไป 3-2 เซต ด้วยสกอร์ 25-23 25-27 25-20 20-25 และ 15-12 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดถัดไป วันที่ 4 มิถุนายน 2565 เวลา 17 นาฬิกา ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเบลเยียม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวจีนและชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเซอร์เบียไป 3-2 เซต ในศึก VNL 2022 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์กันก่อนเลยนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ฉันรักทีมไทย จากประเทศเพื่อนบ้านของคุณ ฟิลิปปินส์ มุมมองท่านต่อมาครับ ความสูง อาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไป ระดับการเล่นของทีมไทย โดยการเซตต่ำและรวดเร็ว ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วในวันนี้ ไม่ว่าส่วนสูงของพวกเขาจะเป็นเท่าไหร่ แต่ก็ยังคงสามารถเอาชนะทีมที่ตัวสูงได้ ขอให้โชคดีในเกมถัดไปนะ พวกคุณคือความภาคภูมิใจของชาวอาเซียน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มันเป็นเรื่องที่ยากมาก ในการที่จะป้องกันสไตล์การเล่นของทีมไทย ไม่ว่าคู่ต่อสู้ จะได้เปรียบในเรื่องของความสูง มันยากที่จะอ่านเกมการเล่นของมือเซตได้ ฉันจะไม่โทษทีมเซอร์เบียเลย เพราะว่ามือเซตของไทยนั้นน่าทึ่งจริงๆ หวังว่าฟิลิปปินส์ จะสามารถทำแบบนี้ได้ในอนาคตอันใกล้นี้นะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เชียร์ทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ด้วยรักจากฟิลิปปินส์ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ขนลุกมาก ฉันรักทีมไทย ช่างเป็นช่วงเวลาที่น้ำตาไหลและมีความสุขอะไรเช่นนี้ ด้วยรักจากเพื่อนบ้านของคุณ ฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ฉันพูดได้คำเดียวเลยว่า ว้าว เกมรับที่พื้น และเกมบล็อกของไทยนั้นสุดยอดเลย ยินดีด้วยนะ จากฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมโปรดของฉัน ไทยแลนด์ ฉันเป็นชาวปีนอยนะ ตั้งแต่รู้จักกีฬาวอลเลย์บอลมา ฉันก็เทหมดใจให้กับทีมชาติไทยเสมอมา ขอให้โชคดีในอนาคตนะ ความภาคภูมิใจของชาวอาเซียน มุมมองท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ แม้ว่าจะไม่มีผู้เล่นชุด6เซียนแล้ว แต่พวกคุณก็ยังคงยอดเยี่ยม จากฟิลิปปินส์ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฉันหวังว่าทีมฟิลิปปินส์จะเป็นเหมือนกับทีมไทยบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เซอร์เบียน่าจะชนะ ถ้าหากมีบอสโควิช แต่เธอไม่ได้อยู่ที่นั่น แต่ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีมไทยด้วยนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ว้าว ฉันเชียร์ให้ทีมไทยได้เข้าไปเล่นในกีฬาโอลิมปิกส์ คอมเมนต์ท่านมาครับ ประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งทีมมหาอำนาจของวงการวอลเลย์บอลโลก ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ว้าว ไทยแลนด์ ปรบมือให้เลย ยินดีด้วยนะ จากแฟนของทีมไทยในฟิลิปปินส์ มุมมองท่านต่อมาครับ บางทีทีมเกาหลีใต้ อาจจะไม่ได้เข้าไปเล่นในกีฬาโอลิมปิก 2024 โดยทีมไทยชุดโหดนี้จะเข้ามาแทนที่ พร้อมกับมหาอำนาจอย่างจีนและญี่ปุ่น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า หวังว่าทีมไทยจะผ่านเข้าไปเล่นกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่ปารีสได้นะ แต่พวกเขาจำเป็นต้องเอาชนะมหาอำนาจในเอเชีย อย่างจีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เป็นทีมวอลเลย์บอลที่มีคุณภาพทั้งสองทีม ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมไทยก้าวไปอีกระดับหนึ่งจริงๆ ตัวตบไม่สูง แต่รวดเร็ว เกมรับดี และมีระบบที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ท่านมาครับกำลังก้าวเข้าสู่เส้นทางไปยังโอลิมปิก 2024 เยี่ยมมากเลยไทยแลนด์ ปรบมือให้เลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เป็นเกมที่สุดยอดมาก ประเทศไทยอยู่ในอันดับสุดท้ายในการแข่งขันครั้งที่แล้วใช่ไหม มุมมองท่านต่อมาครับ พวกเขากำลังสยายปีก สู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุด ซึ่งทีมไทยที่มีความเร็วและความกระหายนี้กำลังจะกลับสู่จุดสูงสุดของพวกเขาอีกครั้ง ฉันเชียร์ทีมนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มีเกมรุกและเกมรับที่น่าเหลือเชื่อ ยอดเยี่ยมมาก เอาชนะทีมอันดับ 5 ของโลกได้ ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หมามืด ทีมไทยแลนด์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยกำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พิมพิชยาและชัชชุออนกำลังร้อนแรง คอมเมนต์ท่านมาครับ Oh my god พิมพิชยาทำไป 32 คะแนน ชาวฟิลิปปินส์ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมฟิลิปปินส์ ถึงไม่สามารถเอาชนะทีมไทยได้เลย มุมมองท่านต่อมาครับ ว้าว Amazing Thailand ตั้งตารอชมพวกเขา ยืนอยู่บนโพเดียมในรายการ VNL ครั้งนี้ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ขณะที่ทีมไทยพัฒนาขึ้นอย่างมาก ส่วนทีมฟิลิปปินส์ กลับไม่สามารถคว้าได้แม้แต่เหรียญทองแดงในกีฬาซีเกม และความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ท่านสุดท้ายครับ น่าเสียดายในเซตที่ 2 ไม่อย่างนั้น ก็คงจะจบด้วยสกอร์ 3-0 เซตไปแล้ว แต่คว้าชัยชนะได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ความภาคภูมิใจของชาวเซอร์เบีย ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ต่อมาเรามาดูคอมเมนต์ของชาวจีน หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเซอร์เบียไป 3-2 เซต ในศึก VNL 2022 กันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า ประเทศไทยก้าวหน้าไปอย่างมากเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ว้าว ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยน่าประทับใจมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า สำหรับรายการ VNL นี้ ทุกประเทศ ใช้เป็นเวทีในการฝึกฝนผู้เล่นเยาวชนซะเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้น อย่าไปกังวลให้มากจนเกินไปเกี่ยวกับชัยชนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผู้เล่นตัวหลักของทีมเซอร์เบีย ยังไม่ได้ลงเล่น ดังนั้น จึงไม่สามารถสะท้อนถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงได้ ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ตัวเล็ก รวดเร็ว ประสานงานกันอย่างเข้าใจ และเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ท่านมาครับ ประเทศไทยสามารถล้างแค้นได้สำเร็จหรอ กีฬา มีเอาไว้เพื่อสร้างมิตรภาพ หรือว่าความเกลียดชัง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า มันไม่ได้หมายความว่า เมื่อรุ่นยุคทองของไทยได้แก่ตัวลงไปแล้ว จะไม่มีผู้สืบทอดตำนานต่อไป มุมมองท่านต่อมาครับ สำหรับญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และไทย กิมจิ ตกต่ำมากที่สุด ส่วนไทย ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนัก และญี่ปุ่น มีการเปลี่ยนแท็กติก แต่ยังไม่ได้รับการทดสอบจากทีมที่แข็งแกร่ง ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เซอร์เบียแทบจะพูดไม่ออกเลย ยินดีกับทีมสาวไทยด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอยกนิ้วให้กับทีมวอลเลย์บอลสาวไทย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า วงการวอลเลย์บอลหญิงโลกกำลังจะกลับมาวุ่นวายอีกครั้ง คอมเมนต์ท่านมาครับ ประเทศไทยก้าวหน้าขึ้นอย่างมาก มีการประสานงานที่เข้าใจ มีเทคนิคและแท็กติกที่ไหลลื่น มีเกมป้องกันที่ยอดเยี่ยม ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมไทยทำผลงานได้ดีมากเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ดูเหมือนว่าโค้ชไคบินจะแพ้ให้กับทีมไทยอีกครั้ง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยด้วยนะ ความภูมิใจของชาวเอเชีย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การแข่งขันในรายการนี้ คือกระจกเงาของการฝึกซ้อม ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมไทยตัวเล็ก แต่มีเกมล็อกและเกมรับที่ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ท่านมาครับ ไม่ควรประมาททีมวอลเลย์บอลหญิงของไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เซอร์เบียเป็นทีมที่ไร้ยางอายมากที่สุดในโลก จิตใจอยู่เหนือฟ้า แต่ชีวิตบางกว่ากระดาษ มุมมองท่านต่อมาครับ ประเทศไทยมีสาวข้ามเพศบ้างไหม ทำไมพวกเขาจึงดูโหดจัง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ และคอมเมนต์ของชาวจีนท่านสุดท้ายกล่าวเอาไว้คล้ายๆกันว่า ทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยจำเป็นต้องได้รับการพิสูจน์ว่ามีสาวปลอมบ้างไหม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวจีนและชาวฟิลิปปินส์หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเซอร์เบียไป 3-2 เซตในศึก VNL 2022 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไปที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ